ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิตต์ ศรีประจันต์ ศิลปินแห่งชาติปี 2539 ค่ะ หลายๆคนก็บอกว่าทำไมฉันจึงยังดูดีแข็งแรง และเสียงก็ยังมีพลัง ก็ดูแลสุขภาพนะคะ ก็ต้องออกกำลังกายกันบ้างเนาะ แต่ไม่ต้องหักโหม แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ตัวช่วยสำคัญนะนี่เลยค่ะ คือกาแฟท่าช้าง อันนี้นะช่วยปรับความดันไม่สูงไม่ต่ำให้อยู่พอดี แล้วก็เบาหวานนี่ก็ช่วยได้ค่ะ คือระงับแล้วอีกอย่างเราก็แก่แล้วแป้งก็ต้องกินน้อยๆ แล้วก็ข้อเข่าเนี่ยที่ปวดๆอยู่นะ พอกินไปแล้วดูเหมือนว่ามันมีหล่อลื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะมีส่วนประกอบของถั่งเช่า ซึ่งช่วยลดน้ำตาล แล้วก็เห็ดหลินจือช่วยในความดัน แล้วก็อาร์ติโชกช่วยเรื่องตับ ถ้าอยากจะแข็งแรงสุขภาพยังพอดีเหมาะสมกับคนแก่ คนแก่สุขภาพแข็งแรงเนี่ยนะ อยากให้เหมือนกับดิฉันก็ ทานกาแฟท่าช้าง คือสิ่งที่ตอบโจทย์ผู้สูงวัยได้เนี่ย ก็คือกาแฟท่าช้างเนี่ยค่ะ เพราะฉันก็ ไม่ใช่คนติดแต่ว่าเราก็รับประทานไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ยา ไม่ใช่อาหาร แต่ว่ามันก็บำรุงหัวใจ ความสดชื่นให้ความสดชื่นตลอดเลยค่ะ แล้วไปงานไปการดึกดื่น บางทีก็เดินทางไกลเหนื่อยก็เอาสักหน่อยหนึ่ง ก็รู้สึกสดชื่นดีค่ะ กาแฟท่าช้างนะคะ